วิ่งฉิวกันเลยทีเดียวสำหรับราคาทองในตลาดโลก หลังนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดตอกย้ำคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเขาได้กล่าวบนเวทีการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ทางนี้ราคาทองตลาดโลกหรือ Gold Spot พุ่งขึ้นเคลื่อนไหวอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญ สวนทางกับราคาทองไทยที่ยังไม่ได้ทำสถิติสูงสุดใหม่ เนื่องจากถูกกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ล่าสุดสมาคมค้าทองคำประกาศราคาซื้อขายทองณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาปรับลง หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์ ราคาทองในประเทศปรับขึ้นลงแรง โดยในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาปรับลงทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททันทีที่เปิดตลาด และยังคงร่วงลงต่อเนื่องในวันอังคารวันพุธอีก สองร้อย บาทและ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก่อนที่วันพฤหัสบดีราคาจะปรับขึ้น ห้าสิบ บาทในช่วงท้ายตลาด และวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมร่วงลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททันทีที่เปิดตลาด ทั้งนี้มีความเห็นจากนายกสมาคมค้าทองคำ นายจิตติตั้งสิทธิภักดี ถึงภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงเวลาดังกล่าว โดยนายจิตติบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่า ราคาทองคำในตลาดโลกผันผวนมาก โดย Gold Spot พุ่งขึ้นทำสถิติใหม่ ยืนเหนือ สองพันห้าร้อย เหรียญ แต่ราคาทองในประเทศกลับร่วงลงเนื่องจากเงินบาทแข็งค่าขึ้น
สัปดาห์นี้ก็ขึ้นลงรุนแรงพอสมควรนะครับสำหรับต่างประเทศก็ทำนิวไฮนะครับ สองพันห้าร้อย กว่านะครับต่างประเทศทำนิวไฮแต่ในประเทศนี่กลับลดลงเพราะว่าเงินบาทนี่แข็งค่าเพราะว่าเงินบาทช่วงสองวันนี้มาผันผวนนะครับถ้าเทียบแล้วมันแข็งค่าขึ้นมาประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลยทำให้ทองคำมันถูกลงนะครับ
นายจิตติกล่าวอีกว่าในระยะกลางและระยะยาวมีโอกาสที่ราคาทองโลกจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งปีนี้อาจจะได้เห็น สองพันหกร้อย เหรียญ โดยมีปัจจัยหนุนจากกรณีที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน
ดูแนวโน้มว่าราคาทองถ้าในตลาดโลกดีเดือนหน้าเขาจะมีการพิจารณาดอกเบี้ยคาดการณ์ว่าอาจจะมีปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มเราเชื่อว่าราคาทองคงจะอาจจะทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งนะครับแต่มองแนวโน้มระยะยาวนะครับถึงสิ้นปีคิดว่าราคาทองคำอาจจะปรับขึ้นต่อเนื่องปีนี้อาจจะมีโอกาสเห็น สองพันหกร้อย เหรียญนะครับ
และเมื่อถามถึงกลยุทธ์การลงทุนทองคำในห้วงจังหวะที่ราคาผันผวนจะต้องวางแผนอย่างไรเพื่อต่อยอดสู่ความมั่งคั่ง คำตอบที่ได้น่าสนใจค่ะ
ผมมองว่าถ้าเป็นการลงทุนนะครับค่าเงินเยนลงทุนระยะยาวผมว่าเก็บเป็นทองคำคิดว่าโอกาสที่จะทำกำไรดีกว่านะครับแต่ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นๆต้องระมัดระวังผันผวนบางทีขึ้นลงมาหนึ่งหลายสิบเหรียญนะครับ
ทั้งนี้นายกสมาคมค้าทองคำกล่าวด้วยความมั่นใจว่าราคาทองไทยจะไม่หลุด สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำ ขณะที่นายแพทย์กิจรัตน์ หิรัญศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกกล่าวว่า ปัจจัยบวกที่ทำให้ราคาทองคำโลกปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ที่ราคา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ คาดว่ามาจากปัจจัยเรื่องการทำสงครามที่มีความตึงเครียดรัสเซียและยูเครน ซึ่งทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียขู่ว่าจะทำสงครามโต้กลับ ส่วนปัจจัยต่อมาคาดว่ามาจากปัจจัยเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนกันยายน ส่วนในด้านราคาทองคำไทยยังคงไม่ทำสถิติสูงสุดใหม่ เนื่องจากยังคงโดนกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าแต่ระดับ สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ราคาทองของไทยยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ถึง สี่หมื่นเก้าร้อย บาท และในช่วงท้ายปียังคงเชื่อว่าราคาทองตลาดโลกจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นสูงที่เป้าหมาย สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ ส่วนในด้านของราคาทองคำไทยยังคงต้องจับตาดูค่าเงินบาทอีกที เนื่องจากความแข็งค่ากดดันทองไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท